ก ส่วนในวันที่สองก็คือวันที่สี่พฤษภาคมนั้นก็จะเป็นวันเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคลเจ้าพนักงานก็ได้อัญเชิญเครื่องราชกกุธภัณฑ์นะครับ ซึ่งประดิษฐานบนแท่น ใต้มหานพดลมหาเศวตฉัตรนะครับพระครูหัวหน้าพราหมณ์ก็อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคลและทรงสดับ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนวันที่ห้านะครับซึ่งเป็นวัน ฉัตรมงคลนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์และทรงบูชาเครื่องกกุธภัณฑ์นะครับพราหมณ์เบิกแว่นเทียนสมโภชพระมหาเศวตฉัตรและเครื่องราชกกุธภัณฑ์ครับ
ค่ะ
วันที่ห้าครับ
นี่ก็เป็นภาพของพระท่านนายกรัฐมนตรีและภริยานะคะที่เป็นถือได้ว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดสโมสรสันนิบาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่เป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศนะคะเดินทางมาร่วมกันเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และ หลังจากที่วันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามที่เป็นวาระมหามงคลแห่งประวัติศาสตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการทรงมีพระราชดำรัสนะคะว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามและนับแต่วันที่เสด็จ เสวยราชสมบัติจนปัจจุบันประชาชนชาวไทยต่างรับรู้ได้นะคะทั้งด้วยข่าวสารได้สัมผัสและได้ใช้ประโยชน์กับตนเองในผลิตผลที่มาจากโครงการตามแนวพระราชดำริต่างๆโครงการที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่ได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนานในช่วงนี้ขอนำท่านผู้ชมไปติดตามรับชมวิดีทัศน์นะคะในเรื่องราวของวันฉัตรมงคลและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ในวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีตามโบราณราชประเพณีอย่างครบถ้วน ภายในหมู่พระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งน้ำพระมุรธาภิเษก คือการส่งน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามโบราณราชประเพณีที่สืบมาแต่ครั้งโบราณกาล ครั้นแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ภายใต้พระบวรเศวตฉัตร ทรงรับน้ำอภิเษกประจำทิศแล้ว จากนั้นพระราชครูวามเทพมุนี น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระที่นั่งภัทรบิฐ ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร พระราชครูวามเทพมุนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรจารึกพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา Bhumibol Adulyadej มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร แล้วจึงกราบบังคมทูลถวายเครื่องเบญจราชกกุฏภัณฑ์ขัตติยราชวราภรณ์เครื่องขัตติยราชูปโภคและพระแสงสัตราวุธ ครั้นแล้วพระองค์ได้มีพระปฐมบรมราชโองการแก่อาณาประชาราษฎร์ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม แล้วทรงหลั่งทักษิโณทก ตั้งพระราชสัตยาธิสถาน จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ปกครองราชอาณาจักรไทย โดยทศพิธราชธรรมจริยา จากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงพระมหาพิชัยมงกุฎ ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาบนพระราชบัลลังก์ ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร เสด็จออกมหาสมาคมเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ค่ะที่ผ่านไปนั้นนะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์อันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะซึ่งเป็นวาระอันเป็นมหามงคลยิ่งของปวงชนชาวไทยนะคะวาระนี้ได้เวียนมาบรรจบปีนี้เป็นปีที่ หกสิบ แล้วจึงได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะในปีนี้รัฐบาลได้กำหนดจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองในครั้งนี้โดยใช้ชื่องานที่ ถนนราชดำเนินนะคะว่ารวมพลังใจถวายความภักดีค่ะจัดงานตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่เก้าพฤษภาคมค่ะตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาณถนนราชดำเนินนะคะระยะทางก็ห้ากิโลเมตรด้วยกันมีกิจกรรมเด่นเก้ารายการมีนิทรรศการตามรอยพระราชกรณียกิจเจ็ดสิบหกจังหวัดขบวนเทิดพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่และการแสดงของกระทรวงต่างๆสามเวทีนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวาระโอกาสอันสำคัญเป็นมิ่งมงคลยิ่งในปีที่หกสิบแห่งการบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และที่ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้นะคะก็เป็นภาพของท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งภริยาดร.พิมเพนเวชชาชีวะนะคะได้เดินทางมาเป็นประธานแล้วก็ทักทายกับแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะที่ได้เรียนเชิญมานะคะเป็นแขกผู้มีเกียรติที่มีชื่อเสียงทั้งมีเกียรติแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญยิ่งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญจริงแล้วก็เป็นวันมหามงคลนะครับเนื่องในวันฉัตรมงคลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับกิจกรรมต่างๆนั้นยังมีอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า นะครับกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ผมเรียนถึงกิจกรรมที่เจ็ดนะครับก็คือกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมน้ำพุดนตรีเริงสรานตระการตาส่วนกิจกรรมที่แปดนั้นเป็นกิจกรรมมหัศจรรย์ดอกไม้ไฟดอกไม้ดอกไม้ฟ้าดอกไม้ไฟนะครับและกิจกรรมที่เก้าก็คือกิจกรรมความสุขของคนใต้ของคนไทย ใต้พระราชปณิธานนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทั้งเก้ากิจกรรมที่สร้างสรรค์ความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเก้ากิจกรรมในช่วงของตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมศกนี้ครับ
ก็นานๆครั้งนะคะที่จะมีโอกาสสำคัญที่บุคคลสำคัญนะคะจะมารวมกันเพื่อจัดงานเฉลิมฉลองแบบนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ทรงรับ พระบรมราชาภิเษก เป็นพระ พระเจ้าแผ่นดินนะคะเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ เมื่อ หกสิบ ปีล่วงเลยผ่านมาแล้วนะคะ
ครับในวันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะกรุงเทพมหานครและก็ในต่างจังหวัดก็ตามทีจะเป็นวันที่ปลาบปลื้ม จะเป็นวันที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่เรามีความทุกข์ใจกันมาในระยะเวลาหนึ่งผ่านไปพอสมควรนะครับถึงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของการมีความสุขนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ